สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พ่อคา พาเลาะ ได้โอกาสดีหน้าที่งาม ว่าสิขอโชค วันจันทร์พะนะ หลายๆมือหลายๆเว้นที่ผ่านมาก็ว่าแม่นพ่อได้ใส่ได้สอยได้ท่านผู้ชม แต่ว่าหาเอาอีหลีเนี่ยจักสิแม่นบ่แม่นวะ <laughs> ครับอีพ่อคา พาเลาะช่วงนี้ บ่ได้ออกเดินสายขอโชคขอลาภทางด้านอื่นหรอกครับเพราะว่าบ่มีหมู่ครับ ไม่มีเพื่อน ไปร่วมงาน ถ้าไปไกลๆก็ไม่กล้าไปคนเดียวนะครับ ก็สิขอบ่ไปแอมอยู่แถวนี้ครับเพราะว่า บ่มีทีมงานมีคนเดียวขอรอ ก็เลยไปขอโชคขอลาภทั้งไกลบ่ได้ครับ แล้วก็ยุ่งหลายหลายครับผ่อนคำมาแรงมากก็ได้ อ่ามันยุ่งหลายครับ ไปบ่ไหว อ่า เมื่อนี้ ก็สิว่าโอกาสดีนี่ มาขอโชควันจันทร์อยู่ที่ อยู่คลองพระครับ งวดก้อนก็ขอก็ เป็นยังบุญอยู่ครับ อย่างงวดก้อนก็เป็นยังบุญอยู่เอา งวดนี้สิ ลองลองขออีกลองเบิ่งเนาะครับเนาะโชควันจันทร์พะนะ เอาโปรดพิจารณาญาณในการรับชมเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับ อันนี้จะแปลกเด้อเห็นเสียนี่ก็ได้ เสียนุ่มอาม ขอน้ำยีพอท่องแหล่ เพราะว่าหนุ่มอามเป็นผู้สอนให้รู้จัก ช่อง YouTube เออก็เลยบ่ลืมบุญลืมคุณเพิ่น อ่าเปรียบเขา หนุ่มอามก็เป็น รุ่นลูกรุ่นหลาน แต่ว่าเขาก็มีพระคุณเพราะว่า เพิ่นสอนให้รู้จัก YouTube พะนะ <laughs> เอาท่านผู้ชม มื้อนี้มาโอกาสดีหน้าที่งามครับ สิขอโชควันจันทร์ครับผมขอโชควันจันทร์เอามาครับผม เอาใกล้ๆเลยนะครับเนาะเอาใกล้ๆเลยตามของพระเลยจุดธูปจุดเทียนกันครับผม เอ้ยจุดธูปจุดเทียนก่อนนะครับคุณศีลคุณธรรมวันนี้ พ่อคา พาเลาะตั้งอกตั้งใจมาขอโชคขอลาภวันจันทร์พะนะครับเอ้ยโชควันจันทร์เด้อ อ่า ครับผม จะขอเสียงโชคเสียงทราบไม่ซิมซี่ ไม่ซิมซีพะนะ ไม่ซิมซี่ให้ไม่ซิมซี่ด้วยไม่ซิมซี่พะนะ เออครับเอาไต่เทียนก่อนผู้ขา ไต่เทียนก่อนนะครับห่วยโอ้ยไต่เทียนก่อนครับเด้อก่อนที่ ทำพิธีก็ได้หันดอกไม้บูชา ไต่เทียนก่อนครับผม สุเทียก็ ไข่อยู่เดียวครับท่านผู้ชม เอาเที่ยวนี้ลองเบิ่งเนาะครับเนาะเพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดพิจารณาญาณในการรับชม ก่อนสิลงทุนลงห้อนแนวใดไปกับพิจารณากันเด้อครับเด้อ ไม่ได้ชักชวนให้เล่นการพนันนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเอา เนาะเทียนกับไตยากคักแท้เนาะ เอาสามดอกพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ห้าดอกพอดีครับ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ ก็คงจะเป็นที่การจุดห้าดอกนะครับผม เอาห้าดอก ขอจุดธูป ห้าดอกนะครับ จุดธูปห้าดอก
อยู่ในห้องน้ำครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ เมื่อนี้เป็นมื้อสันวันดี วันอมุตโศก
อาบน้ำอยู่ไหม
วันโชควันราบ
เออเว้ยเว้ย
มาเพิงผ้าบารมี
พักหนึ่งหำ
โชควันจันทร์ วันจันทร์ตอนเย็นนะครับนะโชควันจันทร์นะ
บ่แม่น
โปรดมาเป็นสะพานแก้วสะพานทองมองเห็นโชคเด้อครับเด้อ
เป็นหน้าไหน
ตัวใดมันสิได้เงินล้านประสานให้โชคมา
การต่อไปต่อมาตลอด
โตขึ้นลงบ่เอาดอกผู้ขาเงินตาน้อยบ่มีหลาย
ไปตามภาษาเดียวที่ไปฟังก็ หัวเงาหลายมันหลง
คันขยายไปหลายตัวญาติบ่มีเงินซื้อ
แล้วมาตีมือเนี่ยไปจะช่วยมันได้
ให้ถือเอาโตจริงโตใช่โตขักใจจังมาบอก ซื้อทีเดียวคอยได้เงินตาใส่ เด้อ ครับเด้อสาธุจงรับจากขนมใหม่นี้ พอข้าพาดอก อันนี้คือไม้เสียงโศกเสียงลาภครับผมไม้เสียงโชคเสียงราบ ลักหน่วย ลักร้อยลักสิบ อยู่นี่ครับผม ครบพอดีแต่ไม่รู้ว่าตัวไหนอยู่ข้างหน่วยตัวไหนอยู่ข้างสิบตัวไหนอยู่ข้างร้อยเท่านั้นเอง ตัวไหนสองตัว บ่หูครับฉะนั้นจึงมาพึงผ้าบารมีผู้หูเกี่ยวตาทิพย์สองง่ายเห็นหูเนรมิตได้ทุกสิ่งสารพัด ค่อยได้สมดังปรารถนาเด้อมาเป็นสะพานเกี่ยวสะพานทองมองเห็นโชค ผู้ขาจะก้าวข้ามปรารถนาแล้วบัดนี้ก็ขอให้อัญเชิญพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เทพบุตรเทวดา ผู้รักสมรักษาผู้บิดามารดาผู้ครูบาอาจารย์ผู้ให้ความรู้ บิดามารดาผู้เลี้ยงมาผ้าใหญ่ อัญเชิญมาสาธุเด้อพระอรหันต์ทุกรูปทุกพระองค์ กับจงนิมนต์มาเป็นหูแก้วตาทิพย์โชควันจันทร์ ครับผมโชควันจันทร์ ตอนเย็นนี่ล่ะ หวยพัฒนา พนะเพิ่นว่า คือว่าหวยพัฒนาพนะให้พิจารณาญาณในการรับชมพนะ ไม่ได้ชักชวนให้เล่นการพนันนะครับ ก่อนจะลงทุนลงฮอนแนวไหนไปก็ให้พิจารณา นะครับเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นครับผม เอาเด้อบัดนี้เด้อคำปรารถนากันเนาะครับเนาะ เอา ต้องการแบบไหน เราก็จะจัดให้อ่าต้องการแบบไหนก็จะจัดให้ รักหน่วยรัก ร้อย โชควันจันทร์ตอนเย็นครับ วันจันทร์ตอนเย็นนะครับเด้อผู้แสดงอ๋อออกมาแล้วครับผมเอา โชควันจันทร์ออกมาแล้วครับผมเอา มันก็ครับท่านผู้ชมคือจะแม่นเจ็ดครับผม ไม่ที่เดียวหลักหน่วย หลักหน่วยคือจะแม่นเจ็ดเอาหลักสิบแล้ว เอาคุณสินคุณท่านเอ้ยบัดนี้หลักสิบครับเอาหลักสิบครับ อ๋อหลักสิบก็ออกมาแล้วครับผม หลักสิบก็มาอีกแล้วอ๋อหลักสิบก็คือเลขหนึ่งครับ เอาวันที่นี่หลักสิบหลักหน่วยมาแล้วหลักสิบมาแล้วเหลือหลักร้อยครับผม เหลือหลักร้อยเอาอัญเชิญเด้อพระ อรหันต์ทุกรูปทุกพระองค์ขอจงนิมนต์มาเป็นสักขีพยาน อ่าอีพอคุณท่าคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์คุณ อ่าหาร้อยพระองค์เด้อเอาอีกหลักร้อยครับผม เอาหลักร้อยครับผมหลักร้อย หลักร้อยครับผม ออกมาทั้งสองบัดที่นี่จบทีเดียวเลยบัดที่นี่ลูกแฝดพะนะ โอ้ยขันเป็นคนก็เป็นลูกแฝดแล้วผู้ขาบัดที่นี่ออกมาทีเดียวสองไม้ ออกมาทีเดียวสองไม้ไปเป็นหกกับเก้าครับผม เพราะงั้นเป็นเป็นหนึ่งกับเจ็ด บัดออกมาบัดนี้ออกทีเดียวสองไม้ไปเป็น หกกับเก้า เอาเขาเป็นคนกับลูกแฝดเนาะ อันนี้ก็ไม่ก็ไม่แฝดคือกันนะเอา แล้วแต่คุณศีลคุณธรรมสิพายางพาเที่ยวแล้วแล้วแต่คุณบิดามารดาจะพายางพาไป แล้วแต่คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์จะพายางพาไป หูบ่แจ้งตาบ่ใส เขย่าได้จังดันก็ว่าเขย่าได้จังใดจังใดก็ว่าไปจังสั่นละเนาะครับเนาะเอาพวกพ่อทองก็แก้มกันไปครับ ครับผม เอาบางเทียมันก็ทองบางเทียก็ว่าทองคือว่าล่ะครับลิ้นมันอ่าบ่หมุน ลิ้นมันหมุนยากครับเอา ไม้แรกก่อนออกมาหนึ่งครับเจ็ดกับหนึ่ง ไม้ที่สอง ก่อนออกมาพร้อมกันเลขแฝดครับ หกกับเก้าพะนะ เอา ก็มีแนวโต้แนวตอบแนวเถียงครับออกมาจังใดว่าไปจังสั่นละท่านผู้ชมเอ้ยคุณศีลคุณธรรมเพิ่นให้มาแล้วพระอรหันต์ทุกรูปทุกพระองค์ เพิ่นให้จังใดก็ว่าจังสั่นละสาธุสาธุเด้อกำเกินลวงลวงเกินหรือว่ามารวบบอกรบกวนคุณศีลคุณธรรมหรือสิมาซักส่วน ไปในการ เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ดีก็ขออโหสิกรรมเจพ่อข้าพระเราสาธุ เอาฝากไว้นี่แหละครับอยู่นี่ละรางวัลก็ได้ออกมาแล้วท่านผู้ชมบางหันก็ได้ โปรดพิจารณาญาณในการรับชมเด้อครับเด้อบ่ได้สักส่วนให้เล่นกันไปนะนั่นครับ อ่าเบิ่งคักๆแนมคักๆครับเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมเอา วันนี้ก็เอกสารเสร็จสิ้นด้วยการขอโชคครับ เรียบร้อยแล้ว ก็เศร้าตัว <laughs> เอวังก็มีด้วยประการและชนี้เอาขอให้โชคดีโชคหมานเด้อท่านผู้ชมเด้อจำได้บ่ล่ะว่าหัน แต่ที่แรกจำได้เก็บแล้วก็มาได้เลขหนึ่ง บาดนี้มาขออีกไม่ว่าที่ขอหลักร้อย ดันออกมาพร้อมกันไม่แฝดครับหกกับเก้าพะนะเอา ว่ากันตามเนื้อผ้าเนื้อเนื้อเนื้อควบเนาะครับเนาะเอาจังไดกับโปรดพิจารณาญาการรับชมเด้อครับเด้อก่อนจะลงทุนลงฮอนแนวใดก็พิจารณาครับ เออครับการลงทุนไปแล้วมันเอาขึ้นบ่ได้ครับผมเอา โปรดพิจารณาญาณในการรับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับสวัสดีครับผม